โอ้ย่าแม่พันธุรัตน์ ขึ้นมาแล้วมาเสยเตยเว้ยอยู่แท้
เป็นหยังไง
รัดทำไมเข็มขัด
เอามันสิรัดได้บ่ล่ะ
ห้วย ไผขี้เขาก็ให้รัดเบิดนั่นละ รัดรัดมา
แม่นบัด
ปา
สุดแล้วไอ้
ด <laughs> นี่
สุดแล้ว
มันสุดแล้ว
เข็มขัดสุด อีผีกี้กระหม่องมึง ตำรวจกระจับกูทัดต้นพระคัดน่ะ
มันจับไปไอ้
ไอ้จำไว้
จับเอาได้ปะ
สิบ่ได้
จับเอา
มือมึงน่ะมือนึงเอาใส่ศอก
สิบ่ได้แม่ซื้อเสียข้าวตี
เอาศอกคล้องไว้เอาศอกคล้องไว้
โอ้ย เข็มขัดสุด
สุดอีหลีดิไม่ได้บอกหลีดิ โอ้ได้อยู่จักหน่อยหมดแล้ว
โอ้ยเอาละมันสุดแล้ว
มึงเอาแขนคล้องไว้
มี อีหลาแบบทองแบบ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 อีกแบบอีกนิดนึง แบบอีก โอ้ย สิบ่ละลงจิ้มขี่ออกเครื่องนึงผลว่า
อ๋อเครื่องนึงก็
ไอ้มันคือบ่หลม
โอ
สิพอบ่ล่ะอ้าย้
หยน
ยใครอยู่อีนี่ได้คัดอีนี่บ่ได้คัดเลย
คัดบ่ได้มัน
ไอ้มันเนี่ย
โอ้ยสายมีละเดี๋ยวตนเตะละขึ้นรถขึ้นเรือบ่ได้คัดรอดเข็มขัด คันว่าไปเรือบ่ได้ใช้หอดลมชูชีพบ่ได้ใช้หอดอัน
เสียสู้สิบ
เสียชูชีพมันบ่มีใส่ เบิ่งดูเข็มขัดบัดนี้
ไอ้มันดึงไว้อ้าย
ม
ให้มันีเอาเสียเอาแขนคล้องไว้เอาแขนคล้องเออ
โอ้ยเดี๋ยว ว้ายควางไว้กับซ้ำเก่าตัว
เออ ลักเทียตำรวจเขาเลี้ยวเบิ่งเขาสิได้เห็น
อืม โอ้ยเพิ่นก็สิบ่อนุเพิ่นสิบ่อนุโลมให้ยุติสุดปัดอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดได้เจียบใส่
เอาคล้องไว้จังซั่นล่ะ
โอ้ยเกิดมาบ้านเวียงเชียงขวางกูบ่เคยเห็น กูบ่เคยเห็นจักเที่ยคนเหลียเข็มขัด อู้เอาเอาไปพุ่นมันจะหันใจบ่อิ่ม
อืม เอานังเทียมีตำรวจข่
โอ
เอาเสีย
ย
อยถือข่อยถือไว้ก็ได้
นุโลมให้ได้อยู่ดอก
เอาไปพุ่นมึงกินมาพอมาแม่มหยังก็ดอกกระเดียเบิ่งดู
นี่ซ้ำ ข่อยพันกินข้าวเช้าดินี่
บ่ทันกิน ป้าดส่วนมึงกินมึงสิได้เข็มขัดออกมาพี่ได้ติ
พันกินข้าวอีหลี
โอ
ท้องปกติดินี่พันเหนียวหยังลงไปใส่
้ โอ้ท้องปกติ อันนี้ท้องปกติแล้วใช่ไหม
แมน
บ่มีงัวน้อยอยู่ในหันตัว
เงือบอ นี่ ท้องปกติ
โอ้ยอีหล่าเอ้ยตำรวจขออนุญาตตำรวจเด้อท่านตำรวจมันใช่บ่ได้อีหลีผู้ขาอ่อนยอมเด้อท่านตำรวจ อย่าจับผู้ขาเด้อ เบิ่งแน่มันใช่บ่ได้อีหลีอนุโลมเด้อ คันเป็นหยังมามันก็นั่งตรวจปวดอยู่นี่เด้อ